ไทยทำงานอยู่สัญญาจ้าง
สวัสดีครับรีวิวถนนครับอยู่ถนนมาลัยแมนครับเลี้ยวซ้ายกาญจนบุรีเลี้ยวขวาไปสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีอู่ทองเลี้ยวขวา อำเภอพนมทวงกาญจนบุรีเลี้ยวซ้ายครับท่านผู้ชม ตรงนี้ครับเลี้ยวเลยเลี้ยวขวาครับ เราไปทางอำเภออู่ทองอ่าอู่ทองแล้วนะ อำเภออู่ทองเราไปออกนู่นนะฮะ รีวิวไปอำเภอเลาขวัญ สุพรรณบุรีครับ แต่ตอนนี้อยู่บนถนนหมายเลขสามสองหนึ่ง มาลัยแมนอยู่นะครับยังมาลัยแมนอยู่ ยังไม่ออกจากถนนมาลัยแมนครับไปทางสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวเราจะมีแยกออกไปครับฉีกไปทางซ้ายครับ โอ้ รถตุกน้ำตัวถังแย่แล้วครับท่านผู้ชม เข้าใจคำว่าตัวถังแย่ไหมครับแย่มันถึงว่าบิดเบี้ยวครับไม่ได้ว่าอะไรครับแค่บอกให้รู้ว่าตัวถังแย่แล้วครับ น้ำนี่หนักนะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่หนักนะทำเป็นเล่นไปน้ำ <laughs> ขวดน้ำอ่ะหนักนะครับกรอกน้ำใส่แล้วบรรทุกน้ำครับ หนักหนักมันตัวถังแย่ครับทางด้านซ้ายครับดูไหมฮะ <laughs> สงสารรถเนาะแต่เขาก็ทำหมากินของเขาเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับรวยรวย น้ำน้ำเดี๋ยวนี้แพงกว่าน้ำมันอีกนะทำเป็นเล่นไป <laughs> น้ำมันลิตรเท่าไหร่สามสิบ น้ำอ่ะครึ่งลิตรเท่าไหร่อ่าสิบห้าบาทสิบสี่บาท น้ำมันสูสีนะครับน้ำอ่ะ รีวิวถนนครับผมสี่เลนบ้านลุงบรรหารครับผม อู่ทองนี่อีกห้ากิโลนะครับแล้วก็ไปสุพรรณต่ออีกสามสิบหกโลครับ อยู่หน้าโรงแรมคงทองทิพย์รีสอร์ทครับอยู่ขวามือฮะ ปั๊มอยู่ในปั๊มปตท เราอยู่เลนซ้ายนะฮะอำเภอบ่อพลอยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ อ่าป้ายบอกครับ อำเภอบ่อพลอยเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับท่านผู้ชม แต่เราไปเขียวเราตรงไปทางอู่ทองนะนี่เข้าเขตอู่ทองนะครับ ยินดีต้อนรับเมืองอู่ทองนี่อู่ทองแล้วนะฮะเข้าเขตอู่ทองแล้ว สองฝั่งถนนครับถนน สุดยอดถนนนะสี่เลนนะหกเลนนะตรงนี้ อีกสามร้อยเมตรโรงพยาบาลอู่ทองนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับรีวิวถนนทั่วประเทศไทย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 หรือบางทีผมก็แท็กแท็กคำว่า ใส่แท็กนะตลอนทัวร์ทั่วไทยสไตล์กิตติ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 ตามเดียวนะครับท่านผู้ชมกิตติตามเดียวไม่ใช่ติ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  ซ้ายมือครับอู่ทอง โรงพยาบาลครับ เราก็ตรงไปครับตรงไปเรื่อยๆก่อนนะอู่ทอง เดี๋ยวจะรีวิวไปอำเภออ่า อำเภอหลับฝันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันครับ แต่คนละ เราไม่ได้เข้าตัวเมืองสุพรรณนะ ไปถึงอู่ทองเราเลี้ยวซ้ายครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ดูคลิปครับ สงสาร Channel นะครับ สงสารทำไมอ่ะก็ทำ YouTube มันไม่ได้เงินมากมายนะครับ <laughs> ทำเพราะใจรักมากกว่า รักแล้วก็ ขัดสนด้วยอยากได้ยอดวิว โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา นี่คือตัวเมืองอู่ทองนะยินดีต้อนรับเมืองอู่ทอง ติดไฟแดงครับท่านผู้ชม เมืองอู่ทองเป็นอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับท่านผู้ชม ติดไฟแดงเสียแล้ว วัดอะไรนะอยู่ขวามือครับ ผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องครับเอาที่ไออัปเดตถนนสภาพถนน สภาพจะเป็นยังไงก็ดูกันอย่างที่เห็นนะครับ ติดไฟแดงนะอันผมขอตัดคลิปนะเดี๋ยวดูคลิปต่อครับ